ฟิล์ม ไปไลฟ์สดดิ
รับรองครับว่าวันนี้นะครับ Raptor คันนี้ฮะหล่อแรงทะลุถนนแน่นอนนะครับ สวัสดีครับพบกับณัฐ เหนือสมุทรนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรถที่แต่งโชว์ในโชว์รูมฟอร์ดนะครับก็จะเป็นเจ้า Raptor 3.0 เครื่องเบนซินนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 397 แรงม้านะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเจ้านี้ทั้งเร็วแรงนะครับและอึดถึกทนแน่นอนครับผมครับก็วันนี้ เจ้าตัวที่เรามารีวิวกันนะฮะก็จะเป็น Raptor 3.0 เครื่องเบนซินนะครับก็ถือโอกาสมาแต่งโชว์ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับไม่ได้โชว์อย่างเดียวนะคันนี้ก็ขายด้วยนะครับถ้าลูกค้าสนใจครับแล้วก็อยากซื้อเป็นเซตนี้เลยครับคันนี้ก็พร้อมขายเลยฮะคันนี้ก็เป็นสีเทานะครับสีเทานะครับแล้วก็แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวมาชมกันแต่ละจุด Raptor 3.0 ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าครับกระจังหน้าตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่า ถ้าคนเห็นมันผ่านเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นการแต่งแต่จริงๆคือกระจังหน้า Raptor มาแบบนี้เลยครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Raptor เลยเพราะเจ้า Raptor เนี่ย เป็นต้นแบบนะครับในการแต่งของหลายๆ รุ่นที่รองลงมานะครับ รุ่นที่รองลงมาอย่างเช่น Wildtrak นะครับหรือว่าจะเป็นสปอร์ตหรือ XLS เนี่ยจะชอบเอากระจังหน้าของเจ้าตัว Raptor เนี่ยไปใส่ครับเพื่อความดุดันมากขึ้นนะครับเพราะเจ้านี้จะเป็นต้นแบบของความดุดันเลยนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนราคาตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 1,954,000 ซึ่งเป็น ตัวเบนซินนะครับ Raptor เนี่ยจะมีอยู่2รุ่นก็คือ Raptor เบนซินกับ Raptor ดีเซลถ้าเป็นดีเซลเนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.0 นะครับเป็น Bi-Turbo นะครับส่วนเจ้าตัว เบนซิน B6 เนี่ย 3.0 เนี่ยจะเป็นเครื่อง เทอร์โบคู่แรงม้าก็จะเยอะกว่า แรงกว่าเร็วกว่านะครับก็ใช้งานได้ดีกับถนนเรียบด้วยนะครับทำความเร็วได้ดีกับถนนเรียบทำความเร็วได้ดีกับ ทางออฟโรดนะครับเพราะสมรรถนะของมันเนี่ยการออกแบบของมันเนี่ยทำมาเพื่อทางออฟโรดโดยเฉพาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็ ที่เห็นนี้ครับก็เจ้าตัว Raptor เนี่ย ก็จะใส่ในเรื่องของไฟที่เป็น by LED ที่เป็นเลนลูกแก้วมาให้ฮะเลนลูกแก้วพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของรวมแสงนะครับแล้วก็ทำให้แสง พุ่งมากขึ้นส่องสว่างมากขึ้นนะครับ โอเคครับแล้วก็ในส่วนของ ที่เห็นดุดันแบบนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกันชนหน้าที่เป็นของ Hamer ต้องบอกก่อนนะฮะรถ ที่เราแต่งโชว์เนี่ย Hamer ทั้งเซตเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมในแต่ละจุดนะครับอย่างกันชนหน้าเนี่ยก็จะใส่ของ Hamer เข้ามา Hamer ก็จะมี ให้เลือกหลายชุดนะครับพวกกันชนเหล็กพวกนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยเราก็สามารถมีแบบให้เลือกนะครับส่วนกันชน Hamer เนี่ย ของตัวนี้ก็จะมีรูเซ็นเซอร์ นะครับ เจาะไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่กันชน HAMER เนี่ยเซ็นเซอร์ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนด้านล่างครับเราจะเห็นที่เป็นสีแดงนะครับสีแดงตัวนี้ก็จะเป็นแข้งใต้เครื่องแข้งใต้เครื่อง ประโยชน์ของมันดียังไงก็คือ สำหรับสายออฟโรดสายออฟโรดเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะชอบลุยชอบ อาจจะ การใช้งานอาจจะไปคร่อมหินนะครับคร่อมทางวิบากลูกรังอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับลูกค้าก็เลยใส่ในเรื่องของแข้งใต้เครื่องมาเพื่อปกป้องนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างครับ พอในส่วนของด้านข้างครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อเดิมของเจ้าตัว Raptor นะครับแต่ว่าเมื่อใส่กันชนแล้วเนี่ยเราจะจำเป็นจะต้องถอดกันชนเดิมออกนะครับกันชนอีกส่วนหนึ่งอ่ะก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ คิ้วล้อก็จะมีขนาดครึ่งหนึ่งครับเพื่อมารับในส่วนของกันชนครับ ส่วนแม็กเนี่ยลูกค้าครับ ต้องการให้ดูออฟโรดมากขึ้นแล้วก็ต้องการให้นะครับให้ยางเนี่ยดูเป็นยี่ห้อที่ทันสมัยมากขึ้นคือของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับของเดิมจะเป็นของ BF ของเดิมก็จะเป็นของ BF นะครับแต่ว่าลูกค้าก็ต้องการที่แบบให้ดูสวยงามมากขึ้นแล้วก็อยากได้ราคาอยากได้ยางเนี่ยที่เป็นยางที่ยอดนิยมนะตอนนี้ก็คือ Toyo Tire นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นของ Toyo Tire นะครับยางเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็น ขอบ 20 นะครับยางเปลี่ยนเป็นขอบ10ของเดิมเนี่ย ขอบจะอยู่ประมาณขอบ 16 นะครับก็ใช้ยางของจีนนะครับแล้วก็เปลี่ยนแม็กใช้ยางของ ญี่ปุ่น ครับ Made in Japan นะครับแล้วก็เปลี่ยนแม็กใหม่ให้ดูออฟโรดมากขึ้นสวยงามมากขึ้นดุดันมากขึ้นนะครับและสิ่งที่จะขาดไม่ได้สำหรับสายออฟโรดนะครับเวลาที่เข้าป่าเข้าเขาครับเราจำเป็นทีเราจำเป็นจะต้อง ขนของหรือสัมภาระไปด้วยนะครับ คันนี้น่ะก็ติด rack สำหรับ ใส่สัมภาระครับ บางทีเป็นจักรยานบางทีเป็น เรือล่องแก่งครับก็สามารถเอาใส่ไว้ตรง rack หลังคานี้ได้เลยนะครับก็ใช้บริการของ HAMER นะครับแล้วก็จะมี ไฟ LED ครับจุดจ้ำไฟครับเวลาใช้งานตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ ไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยก็คือจะเป็นบันไดข้างนะครับ ถ้าจะดูให้ออฟโรดรอบคันอะไรรอบคันก็ต้องเปลี่ยนบันไดข้างบันไดข้างเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นของ HAMER ด้วยนะครับก็เซ็ตทั้งคันนี้เป็นของ HAMER ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของ roll bar นะครับ roll bar ที่เป็นยอดนิยมของ HAMER เลยครับก็เป็นซีรีส์ของ Warrior นะครับตัวนี้ก็เป็นค่อนข้างนิยมแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงแต่ถ้าลูกค้าครับจะใส่ตัวอื่นหรือมีแบบอื่นก็ไม่ว่ากันที่ราคาย่อมเยาวกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้ถือว่าท็อปสุดใน roll bar ของ HAMER ครับ ส่วนด้านหลังครับที่เราเห็นเนี่ยครับก็จะเป็นกันชนท้ายของ HAMER ครับก็ต้องบอกว่าเซตของ HAMER เนี่ยเวลามาจับคู่กับเจ้า Raptor แล้วเนี่ยหรือจับคู่กับ Ranger แล้วเนี่ยค่อนข้างเสริมในเรื่องของความดุดันสวยงามมากๆเลยครับก็อันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ แป๊บหนึ่งอะพี่ เรื่องของตอนนี้เรามีในเรื่องของ โครงการฟอร์ดปันสุขส่งน้องเรียน ก็คือเพียงออกรถ1คันเนี่ยเราก็จะมีทุนการศึกษาให้น้องแล้วนะฮะก็แล้วแต่นะครับรายได้ของเราก็จะหักไปให้ทุนการศึกษาน้องนะครับ1ทุนนะครับ1คัน1ทุนก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถ Ford Ranger รถ Ford Raptor ครับหรือว่าเป็น ในส่วนของ Everest นะครับรถอเนกประสงค์ต่างๆเนี่ยก็นัดก็ฝากเบอร์ไว้นะครับ 0829323653 หรือจะเข้ามา test drive ต่างๆ ก็โทรเข้ามานัดกันก่อนนะครับ นัดอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ครับบ้านเลขที่ 9/9 ครับผมขอบคุณครับ